ต้องใส่อย่างเลยพี่น้องเลย แซ่บ ย่องตัวเองได้ โอ้เต็มกระตุก หลายคนกินแซ่บ มาแล้วจ้า ความเสิร์ฟ
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
ใช่ลูกข่อยดิ
เตี้ยเลย
เฮียแล้วบ
เอาลูกเอาหลานแล้วยามกินเนี่ย
่ มาเลย
เขาไอเตอร์ไอเตี้ยไปใช่เลยอ่ะ
มาหัวบ่ จักแล้ว ได้นี่กับพวกเขาใช่ไหมเนาะ พี่น้องเลยเนาะเปิดภาพเปิดคลิปมาเมื่อนี้กะ กำลังสิตามมาคุ้งพี่น้องเลยตามมาคุ้งในเพื่อนป้า ตามมาคุ้งกับข้าวไม่ยังกินพี่น้องเลยเนาะ เอ้ย ตอนเช้าๆไม่ยังกิน ฟังเบิ่งตอน บ่ายๆผู้แหละพี่น้องเลยว่าสิลงไปหาหน่อไม้เนาะ มามุกวันนี้พี่น้องเลยเมื่อวานนี่แกง คือจะกินมุกหน่อไม้พี่น้องวันนี้เนาะ เพราะว่าเขาก็แกงหลายรอบแล้ว มุกก็ไม่ได้กินแต่เฮิงพี่น้องเลย เอาพี่โนตอนเที่ยงนี่ จังว่ากัน ตอนเช้าก็ตำมะฮุ่งไปก่อน ตำนี้กับปักบกอยู่ได้พี่น้องเนาะบ่มีหยังกินกับ ผักกระเสกกับบ่มี เอา ทักทายสบายดีเด้อเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเปิ้ลสุขุสุคนเนาะ พ่อกันยาม สวยๆพี่น้องเลย พาน้องเตอลงมาเล่นเพื่อนป้า แต่เช้าเลยมื้อนี้ ก็สิมีแดดแน่มื้อนี้เนาะมาสิซักเสื้อกะพอดีทางเมาล่าเพิ่นซักก่อนก็เลยให้เพิ่นซักก่อนพี่น้องเลย เมื่อวานนี้ซักแล้ว เมื่อวานนี้ซักให้น้องอินเตอร์เพิ่น พอได้ใส่ พอฝนตกดินอยู่เมื่อวานนี้ก็ได้หักซักพี่น้องเนาะบ่มีสีใส่เลย ซักตากลมไป บ่มีแดดเมื่อวานนี้มื้อนี้มีแดดให้เบาล่าเพิ่นซักก่อนมื้อนี้ ลอกมาหุงก่อน เอามาแต่เฮือนบัตเตอร์เนี่ยเนาะ อยากได้ก็ มีตลอดพี่น้องเลยมาหุงเฮือนเฮาก็ได้ให้บัตเตอร์ให้ปลาใหญ่มีเบิดเนาะ เอามาพอดีตาม บ่เอาหลายปานใดมันบ่เอาหมากใหญ่ปานใด โอ้ย โอเค ตามใส่หอยทางป้าเพิ่นต้มหอยไว้แล้วพี่น้องเลยเนาะ ป้าเพิ่นต้มหอยไว้ตามใส่กุ้ง นั่งเด้อแป๊บนึงเด้อ ล้างก่อนล้างก่อน บ่มีมากระทินอ่อนกินกับซ้ำเนาะ จ้อยกับบ่อยู่ใช่แล้วไปเอากับพี่น้องเอ้ย เอากระทินอ่อนกับผักกระเสบเก่าเนาะเราไปเอามาแต่ เพื่อนแม่เราพี่น้องเอ้ย นี่เราไปเพื่อนดีแล้วบ่ไปเพื่อนคนตายแล้วบ่ มีคนเสียชีวิตพี่น้องเอ้ยเนาะ บ้านเฮากัน วันก่อนนั่นก็มีคนหนึงเมื่อวานนี่ก็มีคนหนึงพี่น้อง สองคน อูดเอา จังไว้ ทำสู่ทางบ่าวลาวกินกับแม่น้องเชอพี่น้องนะเพิ่น ลงมาเอ็นทางน้องป้ามานี่มาได้ส่งนักเรียนแล้วก็แวะมาพี่เลยเพิ่นก็ได้ อยากชวนเพิ่นกินแต่เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยตำพุงนี่เนาะ โอ้ยไปกินน้ำก็เลยยาซะ นี่มีคนกินน้ำหลายคนอยู่มานี่ เอามาโชว์ฝีมือกันจักบะพี่น้องเอ้ย ทั้งบ่าวลาวทั้งป้าใหญ่ทั้งป้าตื้อ หาคนพี่น้องพี่น้องเนาะ โอ้มาพูดน้อยกันนาได้นี่ เอ้าฝนสิตกแล้วนี่เนาะ ว่ามีแดดมีเมฆฝนพี่น้องเลย ปุดไปปุดมาเดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดอยู่ ไว้ใจบ่ได้เลยนี่ หน่อยน้อยก็บักหลาย เนื้อหนาเนาะ แม่ปเตอร์เพิ่นมีหลายต้นพี่น้องเอ้ย ที่เมืองแต่ละต้นต้นใดแซ่บบ่แซ่บ บางต้นก็หยาบเนาะ บางต้นก็กรอบ ว่าละบ่ หลายโพดจักเนาะ ตามใบก็บ่แซ่บพี่น้องเอ้ย บ่เข้าถึงรสมัน พอดีกิน อ๋อ ไปตามบัดนี้พี่น้องเนาะ ตามบ่เผ็ดปานใดดอก บ่ตามใจคนเฮ็ดบัดนี้ แทนทางป้าๆเพิ่นกินน้ำ ลาเพิ่นก็บ่กินเผ็ดปานใดพี่น้องเนาะ พอดีพอดี พอดีกลาง พริกเจ็ดหมาก <laughs> พอดีพอดีเลยนี่แต่พุงเขาหลายอยู่บ่เผ็ดปานใดดอกเนาะ ก่อน เครื่องเคียง พริก เด่นมะนาว ล้างก่อนนะ ไปใช้น่ะ ไปเที่ยวเลย ถ่ายเด้อ ถ่ายเด้อตามคู่กัน ปุ๊บซักกันมา เยี่ยม พริกลงไป ล่างแบบนี้ก็ มีแต่หัวใหญ่ๆ หอยก็ได้
อ๋อ
เออ มาโรงเรียนบ่
เดี๋ยวนี้ยังบ่ได้มา
เอาคนไปโรงเรียนมาเลย
บ่ได้ไปบ่ได้เห็นเพิ่นไป
เอาไปนั่งคือเห็นเจ้ากิน
แม่ เพิ่นจนฮะ
คือเห็นเจ้าไปอยู่ใส่ที่นี่มา
ไปเพิ่นยา
เออมาจะเด่นเพื่อนยาเพื่อน อยู่ตำหุ้งเด้อหน่อย หอยพี่น้องเนาะทางป้าเพิ่นต้มเรียบร้อยแล้วหัวบาดไงต้องซอยใส่นี่ หน่อย มาตำก่อนมาตำดูนี่ได้แหละพี่น้อง สไตล์ ไปสิต้มมี่ใช่บ่ไอเตอร์
บ่มีเลย
ต้มมี่แล้วมีไฟอยู่บ่
บ่มีน้ำเนี่ยบ่มีไฟ
ด้วยพ่อจะเปิดแก๊สให้เจ้าหันหายไปเขาเดียว
ยัง สั่นได้ซื้อเป็นยังแม่
จะใส่กระปุกไปนัวแล้ว ไปนัวเพิ่นสิใส่ได้บัดนี้เนาะ
ป้าเอ้ยกับปุ๊กแป้งนัวอีใส่ป้า แป้งนัว คือบ่เห็น
หาเป็นว่าบ่พอใส่ถุงไว้เนาะ เดี๋ยวเพิ่นใส่กระปุกไว้สิ หาเม็ดมาซอย มาเด่นก่อน เนี่ยแค่ มา ใส่งอลงไปพี่น้องเลย ได้แซ่บได้ใส่หน่อยแซ่บหน่อย อ่ะแล้วก็มัด ปลาแดก ปลาแดกซื้อมาแล้วก็เอาใส่ขวดนี่พี่น้องเนาะ ปลาแดกตำ ไป ผสมกันแน่หน่อยนึง สองรสชาติ โอ้เด่นเพื่อนป้ากับแม่เนาะ ใส่ไปได้ภาษาหมา แต่หน้ามากินพี่น้องเนาะเด่นตำหุ้งตำหุ้งใส่ของเด่นเป็นไรแซ่บ ใส่กะปิเมื่อวานนี่ที่จังหวัดนี้ ใส่กะปิน้ำหน่อยนึง เรากินพวกด้วยนะคะ ใส่กะปิน้ำพี่น้องเนาะใส่ลายสีเข้ม ลายนึงพอ
เอาหมกเขือเชอรี่มาให้ใช้
ลุงเอาลงไปเอาว่านนี่ หอมห้อยๆ เดินไป ใส่ลายไปเลยแซ่บ เด่นว่าเอ้ยขี้เพิ่นสิบ่มักพี่น้อง ว่าจะนั่งมักกินมักเล่น สามหน่วย ใหญ่เลย มา หอมกุ้ม ได้กินอยู่บ่ปลาลุงเอ้ยเนาะ หอมกุ้มกุ้มทั้งนี้ หยอกบกหยอกบก ซอยหอยก่อนพี่น้อง ง่ายเกินหอยกัน หอยเชอรี่ ป้าเพิ่นต้มแล้วก็เอาตามันออกเรียบร้อยพี่น้องนะ อันน้อยมันก็ใส่บดหัวด้วยก็ได้ อันใหญ่มันเท่ากับซอยกัน อ๋อแต่หลายมันสิเสียรสชาติ มันสิเป็นตำหอยพอได้เนาะ อ๋อน้องเลย ใส่ลงไปเลย เต็มครก ง่าย งอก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  ว่าแต่บ่ตามใจคนเฮ็ดพี่น้องเนาะต้องสิเผ็ดอยู่บางสีมัน เอาพริกเจ็ดมา หอมปลาแดกห้อย มาเฮ็ดพกแตกเพื่อนฟองเชอได้นี่เนาะ เข้าใจชายาพกแตก เปาะเปาะอยู่ แตกง่ายแท้ พอ นี่ยังซิบมาก่อนมานี่ ใส่ยังเพิ่มบ่ ย่างถ่ายหน่อย ซิมก่อน ต้องใส่อย่างเลยพี่น้องเลย แซ่บ ย่องตัวเองเลย ตัวเองเฮ็ดก็ว่าแซ่บ มีบ่ผักบุ้งนั่นเด็ดผักบุ้งบ่ บุ้งหันป้าก็มี ผักบุ้งได้ แล้วเลยได้นี่ โอ้เต็มกระตุก หลายคนกินแซ่บๆ เบิ่งหาปลาลุงเบิ่งใกล้ๆกัน ปลาลุงเลยเนาะ น้ำดำอือคือ โอ้ หวดหวดหวด ไปพร้อมเสิร์ฟบัดนี้เดี๋ยวเด็ดผักบงให้เพื่อนก่อนพี่น้องเนาะเด็ดผักบงให้เพื่อนป้านี่แหละ มีบ่เบิ่ง อ่ะ พี่น้องเลยวางข้างกระโตกเลย ไปเอาไปซื้อทางป้าเพื่อนผู้ใดกินมาเลยคิมเด้อ ตามมาตามมา มาแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟ ใช่ลูกข่อยดิ
เตี้ยเลย
เฮียแล้วบ
เอาลูกเอาหลานแล้วยามกินเนี่ย
่ มาเลย
เขาไอเตอร์ไอเตี้ยไปใช่เลยอ่ะ
มาหัวบ่
จักแล้ว
เราเข้มหมดเลยเมื่อคุณ
ซิมซิม
อันนี้แม่ผมไปจักความให้ละ
โอ้ ข่อยว่าอยู่เมื่อกี้นี่ว่าอัน
มามาเจ้าไปดีเนาะ
ลุงจอยบ่อยู่อ่ะว่าให้เราไปเอามากระทินอ่อนมากิน
มา
ก็มือกันยาว
แล้วเลย <laughs> เราคือจักแท้เนาะ
มาไว้ใช่ปะ
โอ้มีคนโทรบอกไง
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
สัตว์เนาะสายสืบกับสัตว์ไว้ว่า
มาซิมซิม
ซิมกันเด้อ
มันเกี่ยวกับ
ผ่านหรือบ่ผ่าน
บาย
ไปเราย่านมาประท่านอยู่ให้ลูกจึกอยู่ไว้ได้ปะ
สบายดี
ทำใช่ไหม
มาไปได้
ซิมกันเด้อ
สบายดี
โอ้ย เป็นได้ปะบ่เฮ็ดตามใจคนเฮ็ดได้ไหมน่ะบ่เฮ็ดตามใจคนเฮ็ดบ่
เฮ้ย
เฮ็ดบ่ได้อุตส่าห์แบบว่าใส่พริกหน่อยได้นี่น่ะ
สบายดี
มาแม่ไป
เด้
โดย
แดกเขาซื้อบ่
อมาเด้ อ ทำไมไปเด็ก
ปลาแดกหาซื้อนะ
ก็บ่ขึ้นจากตะเกาไม่ใช่ขึ้น
เอายันว่ามันถึงเลยเนาะ
ไปใส่ผสมกันได้
ถึงใช้บ้านนี้
บ่ตัวบ้านตัวน้ำบ้านนี่อยู่เหมือนกัน
เอ
ยันว่าไปมาใส่เอาตัวบอกกันว่า
อ จักได้ซะเนาะ อันนี้เพื่อนป้านี่
ยังอยู่
เจ็บ
เอากินกินกินใช่ลูก
มัน มันถึงมันบ่มินบ่มันหอมบ่
ใช่บ่กินยังนะ
อืมกินบ่
โอ
หอมทำไมไปเด็กแล้วนะ
้ย
มาหัวได้ไหม
อุ้ยมา
เอาบ่หวดไปซะ
เอาหัวไป
บ่
เอาบ่จักว่าเนาะว่าซื้อมาใหม่
เด็กกันเถอะเอาน้ำมือน้ำมือบริเสพไปซื้อมาเมื่อนั้นนะ
เออบ่แซ่บอันนั้นนะ
บ่หอมไหม
เมื่อนั้นเราบ่เปิดได้ห้านที่เคยซื้อนะหอมๆนะแต่เมื่อนั้นเลยเอาห้านใหม่เนาะ
เอาเลย เอาลูก
บ่หอม
คุณลองบ่ว่าไปว่า
กินขนมมุกแหละ
เออมีผักขมิ้นอีกอันนี้
ขมิกนาบอกคำสั่งคำมาให้
เออ มีกับตำบักหุ่งเข้ากันอยู่ดอก
เราแปลงไฟให้รถบอกเรามาให้ฮะ
หลังจากฮะ หลังจากวันหน้ามันมีทางนี้เงี้ย
อ้าวขอยว่าเรามาแปลงไฟให้คำหน้าตูนะเบิดแต่ว่าพระขมิกนั่นห้ามทีมแต่ว่าเราย่างอยู่เออที่ไปรักว่ะเดี๋ยวเอามามื้อนี้ว่ะอ้าวญาติไปรักนะพุ่นอ่ะ
เราได้ยิน
หน้าเรานี่บ่
อืม
เออสั่งมีผักขมิ้นได้เลย
อ้าวก็มีได้เห็นแต่กี้นะ
มีมันบอกกับท่านหวาน
กี่ อืม
ก็บ่กินอีกกี่นะ
เออ
เจอบ่
บ่อนไหนบ่
คือเขาเขาลืมเลย
เราไปจักหรอก
กระปาก็มาเอาคำหลายปีเลย
<laughs> ลืมเลย <laughs>
มาก็มาพึ่งอะไรหลายปีเลย2ปี
แม่นั่นแหละ
จะได้จุกเลยดิ
3 ปีแล้วมาพึ่งไง
เนาะ
จะเป็นจุกเลยดิ
แม่นควมเลย
มาจุ
เอ
มาจ้
ยไปไปฉันพี่น้องเลยไปกินตำบักหุ่งก่อนมานี่ยันเพิ่นกินเบิดนะ
นี่แม่ว่าคำกว่า ยังก็เป็นดิยังก็เป็น มาไหม
<laughs> ลาพ่อแม่พี่น้องสำนี้
เบิดเลย
ไปทางไหน
ก่อนพี่น้องเลยเนาะ
มาเลย
ไหน
โดยลาแล้วบ่
โอ้ยกินตามก่อนกูวะ
เอามาจับมาได้จ้าสิเอาจับมาได้จ้าสิไปกินนี่
เนาะ มาที่บ้านกินนทีล่าเลย
โอ้ยเนาะเอาสบายดีพี่
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อมากิน
สบายด
น้องเลยเนาะ
ส้มตำกัน
ไปีกินตำบักหุ่งกับข้าวกันหิวข้าวเลยได้นี่
เรายันมาทัน
โอ้ย
อาจุก
ไปให้เบ็ดเด้อ
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
น้าบอก
ชวนไปใช้เบ็ดนะ
จะกินข้าวใช้เบ็ดไปป่ะ
ดีแล้ว
ฮะ
ไปเบ็ดมาส่ง